สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ช่วงสายๆนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะแม่ก็ถ่ายให้ชื่นชมบรรยากาศข้างนอก เนี่ยวันนี้เจ้าอ้วนนะคะ แม่ก็เอายาใส่ที่หางเขานะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่าหางเขาไปโดนอะไรมานะคะ น่าจะแบบเกิดจากการทะเลาะกันนะคะ ที่ว่า ตัวอื่นมาตะปบหางเขาเนี่ยค่ะ ในบ้านนี่แหละค่ะ แม่ก็เอายาเบตาดีนใส่ให้แล้ว แล้วลักษณะแผลมันจะมีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ แสดงว่าก่อนที่ขนจะหลุดเนี่ย มันจะต้อง เป็นรอยแล้วก็ช้ำแล้วก็เป็นคล้ายๆว่าถลอกอันเดิมอยู่แล้วอะนะคะ แม่ใส่ยาให้แล้วแม่ก็มาปลอบอกปลอบใจนะคะ ก็เริ่มกลุ้มใจแล้วค่ะ ไม่รู้ว่า แผลมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่เบื้องต้นนี่แม่ก็ล้างแผลแล้วก็เบตาดีนใส่ให้ แผลเขาเนี่ยจะเป็นรอยขีดแบบเป็นรอยเล็บเลยนะคะ ยาวๆเลยอะ เนี่ยเขาก็พอใส่ยาให้เสร็จแล้วเขาก็มานอนทำความสะอาดตัวเขา เนี่ยแม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูอาการอีกสัก 2-3 วัน ถ้าเกิดสมมุติว่าแผลมันเริ่มแห้งเริ่มดีขึ้นนะคะ แม่ก็สบายใจ ถ้ามันไม่แห้งไม่อะไรอย่างนี้แม่ก็ต้องพาเจ้าอ้วนไปหาหมอนะคะ กลัวเขาจะติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่จะให้ดูเนี่ยค่ะ อันนี้แม่เอาเบตาดีนใส่ให้เขาแล้ว มันก็สีมันก็เลยออกดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่มันเป็นรอยขีดๆอะค่ะ แล้วขนมันก็ร่วงหมดเลยอะค่ะ มันมีกลิ่นนิดหน่อยด้วยนะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่ามัน แต่มันเป็นรอยข่วนเลยอะค่ะ แล้วขนก็ร่วงไปเลย แล้วก็มีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย อ้วนเดี๋ยวแม่รักษาดูแลให้ก่อนนะครับ ไม่ดีขึ้นยังไงเดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอนะ อีกวันสองวันนะลูกนะ ให้แม่หาตังค์ก่อนนะ ครับ นะอดทนหน่อยนะลูกนะ อ้วนเนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ตัวเดียวเลยนะลูกนะ คนอื่นเขาไม่เป็นไรเลยเนี่ย ฮะ ชอบไปขู่ฟ่อๆเขาอะดิเนี่ย เขาก็เลยข่วนให้เนี่ย ฮะ ทำอะไรอ้วน